ทองตอนชีวิตเสือเนี่ยเสือขาดทุนจับเลยว่ะ ไอ้ที่บ้านเนี่ยยอดวิวบนเนี่ยยอดขายนั่นบ่พ่อหยังหูบ่ก็พอคนบ่ซื้อเป็นแบบนี้แล้วสิไปเน้นมันเห็นหยังแล้ว เออบ่ไปเน้นหูขี่มันแล้ว พากันมาใส่ห้าบาทสองบาท บ่ไปเน้นยอดขายแล้วสิไปเอาซ้อนอีพออยู่เสร็จแล้วมาใส่ห้าบาทน้ำน้ำสือโอ้บ่ปานที่ว่าเขาเป็นเล็กน้อยเกิดขึ้นใหม่คือเจ้าของว่าเป็นเขาเป็นเซี่ยวเจ้าของ ซื้อเนี่ยเถ่าไปแห้งกันเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้จนกูตายเลยแม่โอ้ตาย กูเฒ่าแล้วจนกูตายแล้วกูเป็นกระสือกูถอดหัวมานี่แม่
คุณมีนาพันหก
เออจะมากวนกูตัวถวยเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้อยู่ที่มีนาพันหกครับ คุณมีนาพันหก
มีหน้าพันหกมีนา
บิดเพิ่มมาเลยครับ
นับหนึ่งมีหน้าพันหกนับหนึ่ง
เขาสวยมากครับใบนี้ครับ
สีเหลี่ยมยาบๆสะพายตวงลวงไปนี่
สีเหลี่ยมยามหน้าพี่น้อง
มันสะพายลายตวงลวงสะพายเบิงโอ้นั่นข้องแขนตัวละเฮ้ยนั่น
คล้องแขนคล้องแขนได้สะพายไหลได้
ข้องแขนตวงลวง ข้องแขนตวงลวงเข้าใจบ่ไปย่างห่างนี่ย่างห่างแล้วไปโอ้โอ้มีคนแน่มึงกูบนอกูถือกระเป๋าโคตรโอ้โตโอ้โตโอ้โตแบบนี้ สะพายย่างห่างโอ้ตาโอ้ตาโอ้ตามีคนแน่มึงกูบนอกูสะพายกระเป๋าโคตรงามเด้งามเด้กูซื้อมือสองไม่กิบไม่กิบมาถิ่น คนก็ที่แนมหลายบินไปนี่คนแนมหลายนี่
คุณแก่นสองพันครับ
เออแกนสองพันเออ
ตอนนี้อยู่ที่คุณแก่นสองพันครับ
แกนสองพันก็ว่าท่านแน่
ใส่ชื่อเล่นพร้อมราคานะครับ
รถที่ว่าใจหาบาทสองบาทกับถือหรือว่าท่านนี่ ขี่ขี่ซื้อก็จะไม่ให้เล่นกับหัวกับถือได้หวะ
เขางามครับใบนี้ครับงาม้ดี
โอ เท่าไหร่แล้วราคา
คุณแก่นสองพัน
สองพันแก่นนับหนึ่งนับสองสองพันแก่น
บิดเพิ่มมาเลยครับ
นับสองนับสามสองพันแก่นนับสาม มนุษย์แต่ราคามันหลายมนุษย์ได้จะสิมาขี่ทีเลยเถอะเว้ยมนุษย์ได้ โอ้สองพันเท่าไหร่
คุณแก่นสองพัน
เกณฑ์สองพัน ครับพอใจล่ะ
นับกำลังสีนับอยู่
นับหนึ่งนับสองแก่นสองพัน สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ยังว่าสี่เหลี่ยมนับยาบก็ยังว่า สี่เหลี่ยมสีดีก็ยังว่าโอ้ยมนุษย์แหม่ เป็นนี่อย่างเป็นคนนับเลยที่เออก็นับอยู่ตอนนี้ละก็แต่ลีลาแล้วค่อยเนี่ยราคามันบ่เคยได้ขึ้นแหม่คนมันหลายมันอ่อนหัวไก่ดึงฟิวทุกคนไปเนาะโอ้ตาย โอ้ย ราคาเอาเรื่องที่จริงจริงจริงสองเขาประมูลที่สองพันประมูลประมูล
ตอนนี้อยู่ที่คุณแก่นสองพัน
นับสี่ แกนสองพันนับสี่แกน นับสี่นะหาแกนสองพัน นับสี่นะหาแกนสองพัน
ขอบคุณดาวยี่สิบดวงครับ
ขอบคุณดาวยี่สิบดวงครับผู้ใดขึ้นมาจังไรให้ดาวเถอะวะซื้อจะเอาไปยังซื้อตายแล้วเออ ซื้อบ่ได้อยากได้ดาวดอกอยากได้เอฟนั่นแหละหรือจะให้มากก็บ่ได้ว่าเด้บ่ได้ซีเรียสเด้ซื้อแพ้ๆเด้ซื้อมักดาวเด้ตับจักหน่อยซื้อมักกลัวเถอะเลี้ยดักก็แบบฟบที่เรียกดูดเขียวมาก่อนเออวิธีกินตับจักหน่อยเลี้ยดักรึบขึ้นมารึบขึ้นมาดูดเขียวมา
แจ้งเจ๋งไหนก่อนแจ้งเจ๋งเอาปากข้าว
แกกางเกงเอาปากกัดเกงเกงออกปากกัดกางเกงเด็กน้อยออกเอาลิ้นเลียดาก เลียมาเช็ดขี้ออกกินสีขี้มังกรขี้จะเป็นขี้หวาน ขี้หวานเพราะว่าเด็กน้อยกินช็อกโกแลตหลายโอ้ยกินซีรีแลกหลายเออเด็กน้อยกินซีรีแลกหลายเลี้ยป๊อปมาก็ดูดดากบานนี่ดูดดากเด็กน้อย ดูดกันมาใส่ก็ทะลุออกมาจากดากบานนี่นั่นแหละวิธีกินโดยไม่ต้องผ่าท้องเพราะว่าสือบ่มีมือนั่นนะ
สมมติ จับเติบนี่รวบกันเหมือนเลยบ่
แม่นตับนี่รวบเข้ามาเลยเพราะว่าเพราะว่าสือบ่มีมือพาบ่ได้มีดบ่มีเข้าใจบ่นั่นแหละวิธีกินใส่สือที่บอกให้นะนะ